สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน วันนี้พ่อป๊อกและก็น้องบีเทิลนะครับ มาที่เซ็นทรัลอีสต์วิว พอดีพ่อป๊อกเห็น
ให้พี่ท่านวิ่งหนีเอาพี่ท่านวิ่งเข้าไป
มีรถไฟด้วย เลยอยากจะพาน้องบีเทิลมาขึ้นรถไฟ เนี่ยแล้วก็มาวิ่งอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ เดี๋ยวยังไงจะพาไปดูนะว่ารถไฟเป็นยังไงนะครับน้องๆ เอานะครับ
ยิ้มยิ้ม
แต่ก่อนขึ้นรถไฟต้องถ่ายรูปกันซะหน่อย
ยิ้มมามองกล้องแม่สิ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว <laughs> โอ้ยน้องบีเทิลถ่ายกับพี่ลายด้วยนะ ดูตัวใหญ่เลยดู นี่ โอ้โห
เอาใหม่ไปใหม่ยังไม่ทันถ่ายเลยเย่ด้วย
หันมา
หันมา
โอ้โหยีราฟ มาเจอยีราฟในเซ็นทรัล <laughs> โอ้พี่ไทเกอร์เลยเนี่ย
นะห้ามนั่ง โอ้โห
เหมือนไหมเหมือนเหมือนของจริงไหม
นะมีป้ายละห้ามนั่ง
ห้ามนั่งนะ
ไม่ได้
คนนั่งมันจะกัด
นั่งไม่ได้เลย
ฟังนะสิ นี่ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตัวอะไร
และคุณ
แรคคูนแรค
โอ้
โอ้ย
ย
อุ้ยตัวนี้ตัวอะไร
วันนี้ละ
เหมือนเลยอะซิ
ไม่ใช่กอริลลาซิมแปนซ
ซิมแปนซีี โอ้ย แต่ละตัวนี้เหมือนหมดเลยนะเนี่ย
อุ้ยตัวนี้
เนี่ยอันเนี้ย
ไม่จับนะ
เนี่ยเหมือนกะทิเลย
ตัวไหนเหมือนกะทิไปดูซิ
นี่ เหมือนกะทิเลย
ไหนเหมือนพี่กะทิ เออ
เห็นไหม
เออ
นี่
อันนี้ไม่เหมือนที่คนดำแบบแบบลู
แต่ขนเขาดำไงนู่นตัวนู้นเหมือนพี่กะทิ
นี่ นี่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  นี่นี่เห็นไหม
ตัวนี้เหมือนพี่กะทิเลยเห็นไหม
เหมือนพี่กะทิเลย
โอ้บิทอนนี่ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
ตัวอะไร เพนกวินอุ้ยนี่กวางเรนเดียร์
เฮ้ย
อะไรตัวอะไร
นี่ไง ที่ที่ชอบอยู่ในน้ำ
อ่าปูนะครับปู
นี่กับนี่
อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ tiger อุ้ยพ่อนี่ตัวอะไรอ่ะ
ไหน แมวไง มันเป็นแมว
เหรอไฮยีน่าป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่มันเป็นแมวแบบอะไรสักอย่างเหมือนต่างดาวอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ชื่อเหมือนกันว่าเขาชื่ออะไร
แต่ว่าถ้าดูชื่อน้องเธอชื่อว่าวันรัวเบีย
เอาเหรอเราไม่รู้จัก
นี่
เออเรา
เห็นไหม
เราเราไม่ได้เลี้ยงแมว
แต่ไม่ชื่อว่ามันรัวเบียร์
เออ
แต่น่ารักนะ
เดี๋ยวถ้าดูดิตัวนี้เขาอยู่กับลูกด้วย
เอ้ยดูดูดู
เป็นชื่อว่ามันรัวเบียร์
เอาเหรอไป
นี่นะครับตอนนี้น้องบีเทิลต่อแถวเตรียมตัวขึ้นรถไฟนะครับนี่เป็นไง นี่เห็นไหมเราได้คิวที่ยี่สิบเจ็ด นี่น้องบีเทิลรออยู่เลยกับแม่ตูน นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นรถไฟคันนี้ไปด้วยกันนะ เอาแล้วนะครับตอนนี้รถไฟก็มาแล้ว อันนี้เราต้องรอตามคิวนะครับไม่รู้ว่าคิวเราได้ ได้ ได้คิวขึ้นยัง อ่าน้องบีเทิล โอเคขึ้นเลย
เลย
นี่ เอ๊นายน้องบีเทิลได้ขึ้นแล้ว
โอ้
เออส
โอเคไหมจะขึ้นรถไฟแล้วนะ
เฮ้ย
ล็อกไว้
เดี๋ยวเขาล็อกไม่เป็นไร
นี่น้องบีเทิลอยู่บนรถไฟแล้วอ่ะ น้องบีเทิลมานั่งตรงนี้สิ
น้องมาท่านนั่งนี้สิ
จะได้เห็น
อ่า เดี๋ยวพี่เขาล็อกให้ไม่เป็นไรคุณแม่เอาขาจับไว้
เออ เห็นไหม
อ่ะคุณพ่อล็อกให้เขาหน่อย
นอนล็อกไม่ได้ โอ
โอเค
เค
อ่า
ล็อกแล้วเห็นไหม
ล็อกล็อก
นี่ นี่นะครับเรานั่งอยู่บนรถไฟแล้วนะ
คือตอนนี้เราอยู่ชั้นสองนะครับน้องๆ
เออ
แต่ดูสิข้างล่างอ่ะมันมีเครื่องเล่นมีอะไรอย่างเงี้ยให้คนมาเล่นทรายเล่นสไลเดอร์เต็มไปหมดเลย
ชิลไหมท่าน
สนุกไหม สนุกดีนะ โอ้ยคุณพ่อป๊อกกับน้องบีเทิลชิลเลยนะ
ตู้ไข่อะ ตู้ไข่
โหยชิลเลยนะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างไหนบอกอาการสิตื่นเต้นไหมครับโอ้ตื่นเต้น
ครั้งแรกครั้งแรก
<laughs> พ่อกับแม่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน
หมาข้างล่างอีกแล้ว
โอ้ใช
ใช่เขา เขาเอาพี่ด็อกด็อกมาโชว์ไง
่
มีสามตัวเลย
ใช
โอ้สาม่ตัวเลยเหรอ
มี
มีเยอะมากเลย
ห้าเลยเหรอ
<laughs>
ห้าตัวเลย
ใช่
อันนี้ระหว่างทางนะครับ
ตู้ไข่อะไรเอาแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะถึง จุดลงแล้วเห็นไหม
อืม
สนุกไหมครับท่านสนุกไหมครับ
อ่า โอเค
เห็นไหมมีคนรอคิวเต็มเลย
อ่ะ โอเค
ไป้
ได พ่อเปิดรอเลย
ไปเลยเออ อืม
หันมาหันมา
ไหนเธอหันมาเร็ว
พี่ท่านหันมาพี่ท่าน
ท่าน
พี่ท่านหันมา อ่าใช่เลยขอเขาสักหน่อย
นี่ไง หันมาสิครับ
หันมาดิ
เย้